ครับเดี๋ยววันนี้มาเก็บบวบนะครับ ก็เก็บจากสวนนะครับ ของเราก็จะเป็นออร์แกนิกนะครับไม่ใส่ดินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า สดๆมันจะเป็นยังไง มาคัดไซส์กันก่อน อย่างนี้ครับ เก็บได้แล้วนี่ ไซส์นี้กำลังกินนะครับ เราไปชมกันต่อ เล็กไปหน่อยนะ ไซส์นี้ก็เป็น มาดูไซส์นี้ครับ ไซส์นี้ยาวๆนะครับ น่ากิน สวยจากสวยเลยครับ ไซส์นะครับ นี่ครับ อันนี้กำลังน่ากิน กำลังน่ากิน ไซส์นี้นะฮะ ต่อ ออกเรื่อยๆนะครับบวบ สั่งได้